สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ นี่คือนะครับแผงเหรียญกษาปณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับผม ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านกดคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็นะครับขอให้กดติดตามที่ช่องนะครับบรบือรักเหรียญนะครับ แล้วก็กดนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเวลาที่ผมลงคลิปนะครับ คลิปของผมจะได้แจ้งเตือนที่โทรศัพท์มือถือของทุกท่านนั่นเองนะครับผมสำหรับนะครับแผงเหรียญกษาปณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี้นะครับ ผมได้มาแผงนี้นะครับ เป็นแผงที่จำไม่ได้แล้วครับ เอฟ ซี อ่าเป็นแผงที่มีเหรียญห้าบาทนะครับ เป็นตัวติดลำดับที่หนึ่งเพราะว่านะครับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยของรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญห้าที่ผลิตน้อยนะครับ เพียงเท่าไหร่ครับ เอฟ ซี ครับ เพียงนี่ครับผม เพียงเท่าไหร่ครับผมนะครับ เพียงนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ขออภัยนะครับลมมาครับ นี่เลยครับผมข้อมูลนะครับ การผลิตเหรียญห้าบาทนะครับผมลำดับที่หนึ่งปีที่ผลิต สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนั่นเองครับผมก็นะครับ ข้อมูลอยู่ในนี้แล้วนะครับผมลำดับที่สองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนี่คือจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญห้าบาทปี สี่สิบ ทำไมถึงแพงครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันผลิตน้อยนะครับ แค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้น และก็นะครับถามว่าผลิตน้อยราคาเท่าไหร่ ราคาสูงด้วยครับ ราคาแพงที่สุดนะครับ ของเหรียญห้าบาทนะครับ ที่เป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับนี่ครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เหรียญห้าบาทนะครับผมสวยนะครับ อันนี้เป็นอ่าปีนักษัตริย์อะไรครับผมนะครับ รูปบัวนะครับ ปีนักษัตริย์อะไรครับผมนะครับฉลูครับผม อันนี้คือนะครับเหรียญสิบบาทนะครับสองสีขึ้นลุ้งเลยครับเหรียญสิบบาทปีสี่สิบนะครับ คือทุกอย่างในนี้เป็นเหรียญพศสี่สิบทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ก็เริ่มจากนะครับเหรียญสตางค์นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญบาทนะครับนะครับผมก็นะครับไปจนถึงเหรียญห้าบาทเนี่ยครับผมที่เป็นตัวติดเนี่ยแล้วก็เหรียญสิบบาทนะครับ ตัวท็อปสุดเราไปดูด้านหลังกันเลยครับนี่ครับนี่คือนะครับด้านหลังนะครับเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนี่นะครับครับผม เพื่อนๆและก็ เอฟ ซี นะครับทุกท่านไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าเหรียญที่อยู่ในแผงเนี่ยครับเป็นเหรียญแท้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเหรียญปลอมเป็นเหรียญแท้ครับ <laughs> เป็นเหรียญแท้ครับ ถ้าประจำการอยู่ที่แผงเหรียญเนี่ย รับประกันนะครับแท้ได้เลยครับ ยู เอ็น ซี ครับผม นี่ครับเป็นแผงแท้นะครับที่กองกระสาบนะครับผลิตมานะครับผมนี่ครับ อันนี้เหรียญห้าสตางค์นะครับชัดเจ้าเลยอันนี้เหรียญสิบสตางค์ อันนี้เหรียญ อะไรครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับผมอันนี้ก็เหรียญหนึ่งบาทนะครับผมอันนี้ก็มาห้าสิบสตางค์นั่นเองครับผมห้าสิบสตางค์นะครับ มาขายลิ้นตามอันนี้เหรียญห้าบาทนะครับตัวท็อปนะครับ อันนี้นะครับปีนักษัตริย์นั่นเองครับ อันนี้เหรียญสิบบาทนะครับผมอันนี้ขึ้นลุงเลยประกายนะครับขึ้นลุงเลย และแต่แสงนะครับจะตกกระท้อนแบบไหนก็ เป็นเนี่ยครับก็จะมีเชือกนะครับผม มีเชือกให้นะครับมีซองนะครับ มีเชือกมีซองใส่ให้อย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี ครบชุดนะครับผม ครบชุดแผงนี้ปกติผมขายที่นะครับเปิดราคาในอ่า เปิดราคาใน YouTube แล้วกันเลยครับผมเปิดราคาแล้วกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ นะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับว่าปิดครับ ก็นะครับแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับเพื่อนะครับอ่า ขอที่อยู่ในการจัดส่งนะครับปิดก็ ทักได้เลยครับผมใต้คอมเมนต์ที่คลิปนะครับ ผมมีอยู่สองแผงนะครับอันนี้เป็นแผงหนึ่งครับที่เอามาทำคลิปอีกแผงหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับ เอามาให้ชมครับพัสดุมาถึงเมื่อวานแล้วแหละพอดีเมื่อวานนะครับผมติดภารกิจนะครับงานยุ่งมากนะครับ ต้องเอางานหลักไว้ก่อนนะครับทำงานทำงานหลักก่อนนะครับเพราะเรา กินเงินเดือนที่นั่นนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับก็มาเอามาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เป็นการทักทายกันนะครับยามเช้านะครับผมเพื่อนะครับไม่ให้หายคิดถึงนะครับลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะเอาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับก็นะครับฝากนะครับช่องมรบือรักเหรียญไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับสไครบ์ แล้วก็อย่างนี้ครับถ้าถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่ครับก็อยากจะไลฟ์สดทักทายกับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารหมุนเวียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับและก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้กำลังใจนะครับมาโดยตลอดนะครับและก็นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังผมนะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับผมก็ขอยกคุณงามความดีมาให้แล้วกันนะครับ เข้ามาในวงการนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ นอกจากซื้อขายแล้วได้มิตรภาพนะครับ ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับแบ่งปันกันนะครับ อะไรที่เรานะครับได้ก็ พี่เป็นครูเป็นอาจารย์เราก็นะครับแบ่งปันข้อมูลมาให้นะครับก็คอยเตือนคอยระวัง นะครับ ต่างๆนะครับมากมายที่คอยช่วยเหลือผมนะครับก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ